Our last performer for tonight is Mathayom one slash one. They are performing ฝนของพ่อ put together by Teacher Titika.
Ladies and gentlemen, welcome to show ฝนของพ่อ from มัธยม one slash one. Let's enjoy the show. There is a man. He is a tailor seller. His name is Boy. He lives in Yasothon. He come to Bangkok for finding a job since years two years old.
มีผู้ชายคนหนึ่งขายเครื่องกรองน้ำชื่อบอย บอยเป็นเด็กยโสธร บอยเข้ากรุงเทพมาทำงานเมื่อสองปีก่อน
เครื่องกรองน้ำไหมครับ เครื่องกรองน้ำเครื่องกรองน้ำครับ ป้าครับช่วยซื้อเครื่องกรองน้ำของผมหน่อย
ไม่ซื้อ
ช่วยซื้อหน่อยนะครับป้า
บอกว่าไม่ซื้อไง
ขออย่ายอม
ไป
Boy feels disappointed and goes back to his office.
บอยเดินกลับบริษัทด้วยความผิดหวัง
อันบอยครับ บอสเรียกครับเพื่อน
ครับ
เออไปหาบอส บอย
ครับผม
ขายเครื่องกรองน้ำได้กี่เครื่องครับ
ยังไม่ได้ซื้อเครื่องเลยครับบอส
ไม่ต้องขายแล้วผมไล่มึงออก
โอ้บอสผมขอแล้วบอสบอสจะไล่ผมออกบอส
While he is leaving from his office, suddenly the phone rings.
บอยเดินออกจากบริษัทเพื่อหวังที่จะกลับที่พัก ทันใดนั้นก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น
กรี
ฮัลโหลครับพ่อ
เป็นไงบ้างลูก วันนี้ทำงานเหนื่อยไหมหาอะไรกินหรือยังลูก
พ่อครับ บอยโดนไล่ออก บอยตกงานแล้วครับพ่อ บอยไม่เหลืออะไรแล้ว
ลูกยังเหลือซียูนะเหลือพ่อ เหลือแม่ เหลือนานะ
ครับพ่อ
Boy come back to Yasothon, his hometown.
บอยเดินกลับถึงยโสธรบ้านเกิดของเขา
พ่อผมกลับมาแล้ว
เออเออมานี่มานี่มาช่วยงานพ่อน้อย
งานอะไรครับพ่อ
พรุ่งนี้ที่หมู่บ้านเราจะมีงานแห่นางแมวเพราะว่าฝนไม่ตกมาหลายเดือนแล้ว
ได้ครับได้
Tomorrow morning.
เช้าวันรุ่งขึ้น
โอ้ยโอ้ยโยโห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 ย
After แห่นางแมว Rain is not coming yet. Everyone is very tired and they are going home, but they can see a plane. It's flying in the sky.
หลังจากแห่นางแมวฝนก็ยังไม่ตก ทุกคนในหมู่บ้านต่างพากันถอดใจเดินกลับบ้าน แต่ทันใดนั้นพวกเขาก็พบกับเครื่องบินที่บินวนอยู่บนฟ้า
เอ้ย รูปไม้เครื่องบินพระราชทานนี่นา
Then it's raining. They are very surprised because it's very happened long time ago.
ทันใดนั้นฝนที่ไม่ตกมาหลายเดือนก็กลับมาตกอย่างไม่น่าเชื่อ ทุกคนเห่ร้องด้วยความดีใจ
เฮ้
เมื่อลมฝนฝนฟ้าพาริน ต้นไม้พลิ้วลูกกิ่งใบ เหมือนเธอเอ็นรากคลอนถอนไป แต่ไม่กลับมา พระพรหมท่านบันดาลให้ฝนหลั่น เพื่อประทังชีวิตมิตรา น้ำทิพย์สาดกันสายพรายพลิ้วทิวแผ่ว ทั่วเขตข้ามชุ่มธารา สาดกันสายพรายพลิ้วทิวทุ่ง แดดทอรุ่งอารามรา รุ้งเลื่อมยายพรางพรายรักพายามเมื่อฝนมาแต่ไกล พระพรหมช่วยอำนวยให้ชื่นช่ำ เพื่อจะนำดับความร้อนใจ น้ำฝนหลั่งลงมาจากฟ้าแดนไกล พืชพันธุ์ไม้ชื่นเยือกเย็น สาดกันสายพรายปลิวทิวทุ่ง แดดทอรุ้งอารามตา รุ้งเลื่อมลายพรางกายนภายามเมื่อฝนมาแต่ไกล พระพรหมช่วยอำนวยให้ชื่นช่ำเพื่อจะนำดับความร้อนใจ น้ำฝนหลั่งลงมาจากฟ้าแดนไกล พืชพันธุ์ไม้ชื่นรื่น
Thank you, director and parents. Merry Christmas and Happy New Year.
Merry Christmas and Happy New Year.
ได้เจอ